อีกครับครับที่แฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะ วันนี้จะมารีวิวนะเป็นงาน หรือทำใหม่นะ คือเขามีตัวอย่างของเขามานะแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้ อ่าแล้วเขาบอกเขาก็มีเพชรของเขามาด้วย ใกล้ใกล้เคียงกับของเดิมนะ เป็นถุงถุงหนึ่งนะครับ แล้วให้ผมคัดนะ ว่าคัดอยากให้ทำแบบนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ คัดออกมาคือตัวล้อมเนี่ยสี่ตังตรงกลางเนี่ยห้าตังนะครับ ตัวเรือนเป็นทอง สิบแปด เค นะ สิบแปด เค yellowgold สิบแปด เค นะครับผม แล้วก็น้ำเพชรของลูกของลูกค้านะ ก็ประมาณน้ำที่ตรวจตรวจดูก็ประมาณ ประมาณ เก้าแปดเก้าเก้า นะ แถวๆนั้นนะครับ วี วี เอส นะครับ เลยออกมาเป็นลักษณะเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับ ไปใหญ่กว่านิดนึงตัวนี้ค่อนข้างเล็กก็พอคัดมามันเราไม่มีไซส์เล็กเท่าอันนี้นะ ก็คืออันนี้น่าจะประมาณ สามสี่ นะ อันนี้เป็นดันเป็น สี่ห้า นะ พอเขาไม่มี สามสี่ ก็เป็น สี่ห้า feeling ของงานนะ งานต่างหูนี่มันสังเกตตรงกลางจะไม่มีเตยฮะ มันจะไม่มีสีขาวๆจุดๆนะ เพราะว่าเขาเรียกว่ากลมล้อมกลมนะ เราก็จะใช้วิธีการขึ้นงานเป็นเหมือนทรงดอกไม้นะ เจาะรูลงไปนะครับ แต่ตัวกลางจะเจาะรูต่ำกว่าปกตินิดนึงนะ หมายถึงขึ้นทรงให้ต่ำกว่าปกตินิดนึง แล้วเราก็ฝังตรงกลางห้าตังลงไป แล้วก็เอาตัวล้อมสี่ครับ กดลงไปแล้วก็ ล็อกตรงกลางไว้นะ วิธีแบบนี้มันค่อนข้างคือข้อเสียคือถ้ามันจะหลุดนะมันก็จะหลุดเม็ดนึงมันอาจจะมีผลต่อการหลุดทั้งหมดนะ เพราะมันไม่มีเตยตรงกลาง แต่บางทีบางคนที่ทำทรงแบบนี้ แต่มีเตยตรงกลางมันก็จะแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่ามันมีเตยตรงกลางที่มันเป็นตุ่มๆเกาะเม็ดกลางไว้นะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าตรงไหนที่ที่กำลังจะสื่อสาร เห็นไหมครับตรงกลางเนี่ย ตรง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตรงกลางตรงเนี้ยครับ เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะจริงๆมันต้องมีเตยอยู่ ต้องมีเตยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยแถวเนี้ย มันจะเห็นเห็นเป็นโลหะ เป็นตุ่มๆเหมือน เหมือน เหมือนกระเป๋าตรงเนี้ย เหมือนเตยตรงเนี้ย ควรจะอยู่ตรงกลาง พอมันเป็นกลมล้อมกลมเนี่ย วัตถุประสงค์ต้องการให้มันสาดออกมาเป็น เป็นเนื้อเพชรทั้งล้วนๆเลย มันก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วทำเตยตรงกลางก็ได้ให้เป็นตุ่มห้าเหมือนห้าแฉกครับ ล็อกตรงกลางไว้ แล้วก็ล้อมเหมือนเดิมนะ มันก็จะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะ คนบางคนอาจจะไม่ชอบนะ ก็เลยเป็นดีไซน์โดยการกลมล้อมกลมลักษณะแบบนี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ช่วงประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะ ทรงนี้ก็จะเป็นทรงที่ค่อนข้างได้รับความนิยม แม้กระทั่งทำเอาเอาทรงนี้มาทำเป็นแหวนนะ เป็นหัวแหวนตรงกลางก็มีนะครับ เพราะจะได้ความรู้สึกเหมือนกับเป็น เป็นเพชรเม็ดใหญ่นะ ก็เลย แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นลูกค้าคนนี้ก็ยังชอบแบบเดิมอยู่นะ ก็เลยทำแบบเดิมเหมือนเดิมเป๊ะ กลมล้อมกลม สี่รอบ สี่รอบรอบกลางก็คือห้าตังค์นะครับ ท่านใดนะครับ อยากอยากสั่งทำงานลักษณะแบบนี้หรือมีดีไซน์อยู่แล้ว จะทำให้ทำข้างนึงก็ทำนะครับ ทำกระเป๋าไอ้ทำแป้นหลังอย่างเดียวผมก็ทำนะ ถ้าแป้นหายอะไรเงี้ยผมก็แก้ไขให้ได้ทำข้างใหม่ขึ้นมาก็แก้ไขให้ได้ มีเพชรมาเองก็ทำได้นะ ให้หาให้ใหม่ก็ทำได้เช่นกันนะ ขอขอให้เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะ ถ้าวัตถุประสงค์ที่ผมแก้ปัญหาให้ท่านได้ก็แล้วแล้วตรงจุดนะ ก็ยินดีบริการในทุกกรณีนะครับผมลองทักเข้ามาถามก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นสากลเรียกว่า Diamond Flower Stud Earring นะแหวนเป็นต่างหูแป้นนะ ทรงดอกไม้นะต่างหูแต่ถ้าเป็นไทยสากลส่วนมากว่ากลมล้อมกลมนะ ต่างหูเพชรกลมล้อมกลมแบบแป้นเสียบนะ น้ำหนักรวมของทองชิ้นคู่นี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง อยู่ หนึ่งจุดเก้าหก กรัมนะ ประมาณ ครึ่งสลึงนะ ได้ทองประมาณครึ่งสลึง เพชรเป็นเพชรของลูกค้านะ สี่ถึงห้า ตังสิบสี่ เม็ดนะครับ ประมาณคู่นี้ หกสิบ ตังนะ โดยประมาณนะคร่าวๆ ก็ประมาณนี้สำหรับงานชิ้นนี้นะ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของต่างหูคู่นี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับ หรือดูคลิปแยกนะ ก็จะมีท่านใดไม่ชอบดูฟังรายละเอียดก็ฟังอีกคลิปหนึ่งนะ ที่เป็นเป็นภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจนะ อยากสั่งทำนะ แก้ไขปัญหาซ่อมอะไรต่างๆนะครับ ลองแอดไลน์ของของลิงก์ด้านล่างหรือ Q หรือ คิว อาร์ Code ที่ผมแปะไว้หลังคลิปนี้นะ ลองสแกนเข้ามาแล้วถามรายละเอียดก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมต่างๆนะ ลองถามกันได้นะครับ ได้ไม่ได้ถามก่อนนะครับ เดี๋ยวแก้ปัญหาได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับ ผมลองถามได้นะครับ ส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะ Simple Jewelry and Stone ในทุกช่องทางที่ท่านเห็นด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อการเติบโตของช่องนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ